ค่ะหิว
สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนอีกแล้วอีกแล้ว มาพ้อคนดัง เอ
ดังดังคักดังคัก
้ย เจ้าออหลอดคีย์บอร์ดสมเจ้าเก้าพี่น้อง
อันซึ่งเหมือนกับเศร้าสมแล้วเพราะว่าบ่มีงานออกค่ะค่าโควิด
เออ อืม <coughs> การขาดสารอาหาร หาแนวบำรุงก่อนแล้ววะโอ้ นะครับ วันนี้มีโอกาสมาแวะ สิร้านซี้นดาดไอ้ไส้ทั้ง บ้านนุ่นบ้านนุ่นหวานเนาะ
อืมนี่มาเนี่ย
ตำบลยังเหรอ
ตำบลพรสวรรค์
ตำบล
พรพรสวรรค์
ตำบลนุ่นสวรรค์ครับนี่
พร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 
อืม
นู่นนู่นน่ะมันแบ่งเขตอยู่บ้านอยู่บ้านปะหัง
โอ้ โอ้ครับครับ
อันนี้ตำบลพรสวรรค์ครับ
อืมน่าจะรวยครับเนาะ ออหลอดคนโก้คนเดิมคนเก่าครับนี่
ถ้าตำบลนุ่นสวรรค์มันแบ่งเขตอยู่บ้านดงสว่างไปพุ่น
อืม
อันนี้อันนี้
แสบๆต้องกันพี่น้องครับมามา ซี้นดาดซี้นดาด โอ้ดีใจครับ สามเดือนได้พ้อกันเทื่อหนึ่งครับเห็นแต่ในเฟซครับ ผมกะยาวว่าซั่น นี่ค่าตัดผมเลยนี่ครับนี่ บ่กินหลายครับสร้างกินเบิดนี้ก็เมื่อแล้วครับนี่ <laughs> เนาะ ครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์เด้อฝากช่องเอาย่าผ้าเลาะนะครับเนาะคนเก่าคนเดิมครับ ผู้น้อยๆตาหักหักผู้นี้แหละครับเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ เอาย่าผ้าเลาะครับนี่
เกิดก็เสียเมียกับป้า
นี่ เออ <laughs> ออหลอดคนเดิมคนโก้คนเก่าครับพูดกินให้เบิดเด้อแล้ววะ
ใครอ่ะ
ว่าสิกินเหลือครับนี่ โอ้ครับครับครับ
ใครอ่ะว่า
เอา ฝากติดตามกันแล้วกันครับเนาะเดี๋ยวสิว่าท่านจะหลอดครับ จัดก่อนมานี่